สวัสดีนะครับผมก็วันนี้นะครับจะพามาดูปั๊มน้ำ หลายใบพัดนะครับแนวนอนที่เป็นระบบ Inverter นะครับปั๊มรุ่นนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันได้มากสุดถึง 6 ตัวนะครับแล้วก็ ชุด Inverter เนี่ยจะติดมาพร้อมกับมอเตอร์นะครับจะไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะครับจะติดมาจากโรงงานเลยส่วนมอเตอร์ของที่เป็น Inverter ตัวนี้นะครับก็จะเป็นมอเตอร์ IE5 นะฮะซึ่งปกติปั๊มน้ำหลายใบพัดแนวนอนนะครับทางผมมอเตอร์ก็จะเป็น IE2 ครับผม คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หน้าจอแสดงสถานะอะไร ได้บ้างให้เราดูบ้างนะครับแล้วก็การปรับโหมดต่างๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับจะเห็นว่าตัวนี้หน้าจอ คำอธิบายโหมดมันเป็นภาษาจีนนะครับผมเพราะว่าผมสั่งมาเป็นของตัวอย่างครับส่วนตัวที่จะเอามาขายจริงอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คราวนี้ หลักๆเลยนะครับปั๊มน้ำ Inverter รุ่นนี้นะครับจะมีโหมดอยู่ 2 โหมดด้วยกันนะครับโหมดที่ 1 ก็คือ Constant Pressure Mode นะครับก็คือการควบคุมแรงดันให้คงที่ รอบมอเตอร์จะช้าจะเร็วนะครับก็ตามการใช้น้ำว่าเบาหรือแรงนะครับส่วนอีกโหมดหนึ่งก็คือ Constant Speed นะครับก็คือการตั้งรอบมอเตอร์ให้คงที่นะครับไม่ว่าจะใช้น้ำเบาหรือแรงนะครับในโหมดนี้รอบมอเตอร์ก็ จะหมุนความเร็วเท่ากับที่เราตั้งไว้ตลอดเวลานะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีเลือกโหมดต่างๆนะครับเลือกยังไงแล้วก็วิธีเข้าไปปรับฟังก์ชันในโหมดนั้นๆทำยังไงนะครับก่อนอื่นเลยก็จะเห็นได้ว่าหน้าจอมันล็อกอยู่นะครับเนื่องจากว่ามีรูปกุญแจขึ้นอยู่แล้วก็กดขึ้นกับลงพร้อมกันค้างไว้นะครับ พอลูกกุญแจหายไปเราก็สามารถปลดล็อกได้แล้วก็สามารถกดปุ่มต่างๆได้คราวนี้ถ้าหน้าจอแสดงแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้น ตัวในด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมก็แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมด Constant Pressure Mode นะครับก็คือโหมดที่เราจะสามารถตั้งแรงดันให้คงที่ได้นะครับว่าแรงดันเป็นเท่าไหร่ ส่วนในการเปลี่ยนโหมดนะครับไปโหมด Constant Speed นะครับก็คือ การตั้งค่ารอบมอเตอร์นะครับก็กดปุ่มเมนูค้างไว้นะครับก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนคราวนี้เราก็สามารถตั้งได้ว่าเราจะให้มอเตอร์นะครับหมุนคงที่นะครับที่กี่รอบนะครับผม คราวนี้ สมมุติเราตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด ทำงานนะครับอันนี้ปั๊มก็จะทำงาน นะครับผม ส่วนถ้าจะไป กลับไปโหมด constant pressure เราก็กดเมนูค้างไว้ก็จะเห็นว่าตัวหนังสือมันเลื่อนมาแล้วก็จะโชว์สถานะแบบนี้นะครับ เราก็สามารถกดทำงานได้เลยตามที่เราเลือกเลยว่า เราจะให้ทำที่โหมดไหนนะครับผม คราวนี้นะครับในส่วนของ โหมด Constant Pressure นะครับผมหรือว่าโหมดแรงดันคงที่นะครับ มันจะมีฟังก์ชันให้เราสามารถเข้าไปปรับได้นะครับ โดยการกดเมนูแล้วก็ปุ่ม run พร้อมกันค้างไว้นะครับผมก็จะเห็นว่าเราเข้ามาในฟังก์ชันแล้วฟังก์ชันแรกก็คือ A นะครับ ฟังก์ชัน A เนี่ยเป็น ฟังก์ชันเกี่ยวกับการ setting ของ sensor range นะครับผมซึ่งตัวนี้จะขึ้นอยู่กับ pressure transmitter นะครับ ก็คือตัวนี้ ก็เราสามารถปรับได้ 3 ค่าด้วยกันนะครับ ก็จะมี10 16 10 16 แล้วก็ 25 นะครับ ตัวนี้ ไม่แนะนำให้ปรับนะครับ เพราะว่าเขาทำมา ให้เข้ากับ เขาปรับให้ตรงกับ pressure transmitter มาอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่โรงงานนะครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้นะฮะตัวนี้ ส่วน ฟังก์ชันที่ 2 นะครับ เราก็เปลี่ยนโดยการกดเมนู ก็จะเห็นว่าเป็นฟังก์ชัน B นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันของ anti freeze นะครับ ก็คือ การใบพัดล็อกนะครับ เช่นเราไม่ได้ใช้ปั๊มเป็นเวลานานด้วยตะกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าใบพัดหรือเพลามันไม่มีการขยับมันก็จะล็อกนะครับผมทำให้ปั๊มไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถตั้งได้เป็นรายชั่วโมงนะครับ ก็จะมีศูนย์ ก็จะมีตั้งแต่0นะครับ 1 2 4 6 แล้วก็ 8 ชั่วโมงนะครับผม โดย ปั๊มมันจะขยับใบพัดเองเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ เมื่อถึงจำนวนชั่วโมงที่เรากำหนดไว้นะครับ เพื่อที่จะกันใบพัดล็อกนะครับ เพื่อที่จะสะบัด พวกตะกันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ออกไปนะฮะเพื่อที่จะกันใบพัดล็อกนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชัน C นะครับผม ฟังก์ชัน C เนี่ยก็คือ low water current percentage setting นะครับ ก็จะเกี่ยวกับการเตือนว่า น้ำแห้งน้ำขาดนะครับ โดย จะจับ น้ำที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของน้ำที่อยู่ในปั๊ม chamber นะครับ จะจับในส่วนของตรงนี้นะครับ จากค่าจากโรงงานเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยนเช่นกันนะครับ เขาจะตั้งมาที่ประมาณ 15%นะครับ เขาจะตั้งมาที่ 15%นะครับ ถ้าน้ำระดับน้ำต่ำกว่า 15%เนี่ย ปั๊มก็จะมี อินเวอร์เตอร์ก็จะมีการเตือนนะครับแล้วปั๊มก็จะหยุดทำงานนะครับสำหรับในโหมดนี้นะครับ ต่อมานะครับในโหมด D ในโหมด D เนี่ยก็จะ เป็นโหมดของการเชื่อมต่อปั๊มนะครับลิงก์ปั๊มนะครับ เนื่องจากเราต่อตอนนี้เราต่ออยู่ 2 ตัวนะครับ มากสุดมันได้ถึง 6 ตัวรวมตัว hose ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ตัวที่เราตั้งเป็นเลข1เนี่ยตัวนั้นก็จะเป็นปั๊ม hose นะครับ ส่วนถ้าเราตั้งเป็นเลข0เนี่ยปั๊มตัวนั้นจะไม่ลิงก์กับอะไรเลยนะครับ คราวนี้เราก็ตั้งเป็นเลข1สำหรับปั๊ม hose แล้วก็ตัวที่ 2 3 4 ไปจนถึงตัวที่ 6 นะครับ แล้วก็ตั้งเรียงกันไปนะฮะตัวเลขตรงนี้ไม่สามารถตั้งซ้ำกันได้นะครับ แล้วก็ในการตั้งตรงนี้ไม่ว่าการเซตค่าต่างๆ ในเรื่องของรอบมอเตอร์ ในเรื่องของpressure หรือว่าในเรื่องของค่าต่างๆนะครับ มันจะลิงก์ไปตัวอื่นโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตั้ง แค่ที่ตัว hose ตัวเดียวนะครับ ไม่ต้องไปตั้งกับทุกตัวนะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับของ โหมด Constant Pressure นะครับ ก็คือฟังก์ชัน F นะครับ อันนี้เราจะใช้สำหรับตั้งเวลานะครับในการ rotate ปั๊มนะครับ ก็คือในการที่จะสลับใช้งานปั๊มนะครับ อันนี้ตั้งเป็นรายนาทีนะครับผม อันนี้ค่าจากโรงงานจะมา ที่ 190 นาทีนะครับ ก็คือปั๊มตัวนี้เมื่อทำงานครบ 190 นาทีแล้วก็จะเปลี่ยน ไปใช้ปั๊มตัวที่ 2 แทนนะครับ ปั๊มตัวแรกก็จะหยุดทำงานไปนะครับ ตัวนี้เนี่ย ทางผมตั้งไว้ เป็น 1 เพราะว่าทางผม test ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ ค่าจากโรงงานก็คือ 190 ต่อมานะครับสำหรับการทำงานนะฮะในการเสริมแรงดันนะครับของปั๊มตัวอื่นๆที่เราได้ทำการเชื่อมต่อไว้นะครับ หลักการทำงานนะครับก็คือว่า มันจะ จับแรงดันนะครับ จะดูแรงดันที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ที่ตัว hose นะครับว่าเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่ แล้วก็ ตัวที่ทำงานอยู่เนี่ยเพียงตัวเดียวเนี่ย จะช่วยทำแรงดัน ให้ถึงเท่านี้ได้ไหมนะครับ ในกรณีที่ไม่สามารถทำแรงดันได้ถึงเท่าที่เราตั้งไว้นะครับ เป็นเวลา 6 วินาทีนะครับผมปั๊มตัวที่ 2 หรือว่าปั๊มตัวถัดไปนะครับ ที่เราตั้งไว้เนี่ยก็จะเริ่มทำงานเพื่อช่วยเสริมแรงดันให้ถึงกับที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็เมื่อปั๊มทำงาน ไปนะครับ เมื่อปั๊มตัวอื่นเริ่มทำงานช่วยเสริมแรงดันแล้วเนี่ย เมื่อแรงดันถึงกับที่เราตั้งไว้นะครับ เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับ ปั๊มตัวที่เริ่มทำงานเพื่อเสริมแรงดันเนี่ยก็จะหยุดทำงานไปโดยอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ในโหมดของแรงดันคงที่นะครับ เราสามารถ เซตค่าแรงดันนะครับ ว่าจะให้คงที่ที่เท่าไหร่เนี่ยเซตค่าแรงดันก็โดยการกดปุ่มขึ้นกับปุ่มลง ตามปกติเลยนะครับ อันนี้ล็อกอยู่นะครับ ก็ปลดล็อกก่อนแล้วเราก็ปรับได้ตามปกติ นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนตามที่เรากดไปเลยนะครับ ส่วนต่อมาอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของระบบ protection นะครับ ก็จะมีที่กล่าวไปแล้วก็คือในโหมด C นะครับ ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ที่เราเซตไว้ให้มันเตือนนะครับ น้ำแห้งน้ำขาดนะครับผม แล้วก็จะมี การ protect เมื่อรอบความเร็วของมอเตอร์นะครับ ต่ำกว่า 1,200 รอบนะฮะต่อนาทีนะครับ หรือว่า ค่า power นะครับ ต่ำกว่า 100 วัตต์เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ ปั๊มน้ำก็จะมีการเตือนนะครับ แล้วก็หยุดทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับผม ในเรื่องของการ setup นะครับที่ได้พูดไปต่างๆหมดแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยว เราลองมาดูการ test การใช้งานกันนะครับผม ตัวนี้ผมก็ได้เซตไว้แล้วนะครับ เซตไว้ที่ 4 นะครับ ถ้าปั๊ม ตัวแรกทำงานถึง 4 ไม่ได้นะครับ ปั๊มตัวที่ 2 จะเริ่มช่วยทำงานนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป 6 วินาทีนะครับผม ส่วนในการสลับการใช้งานของปั๊มแต่ละตัวนะครับ ผมตั้งไว้ที่ 1 นาทีนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันจะเป็นไปตามนั้นไหมนะครับผม นี่เดี๋ยวผมลองเปิดเทสดูนะครับ เอาให้แรงดัน ที่ปั๊มตัวเดียวสามารถทำได้ก่อนนะครับ เราก็มาดูว่า 1 นาทีแล้ว มันจะสลับตัวใช้งานไหมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโค้ดนะครับ มันก็จะเริ่มทำงานก่อนจะเห็นว่า ไอ้ไฟรอบๆสัญลักษณ์ลีโอนะครับ มันก็จะหมุนนะครับ ก็คือปั๊มทำงานนะฮะส่วนตัวที่ไม่ได้ทำงานมันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูว่า เมื่อผ่านไป1 นาทีตัวนี้จะหยุดแล้วก็สลับไปตัวที่2ไหมนะครับ อันนี้เป็นค่า แรงดันนะครับ ที่เป็นเรียลไทม์นะครับ ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำงานนะครับ ต้องรอ เดี๋ยวรอ1 นาทีก่อน ครบ1 นาทีนะตัวนี้หยุดแล้วก็ตัวที่2จะเห็นว่ามันหมุนแล้วนะครับ ตัวที่2เริ่มทำงานแล้ว ตัวแรกหยุด มันก็จะสลับไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ทุกๆ1 นาทีนะครับ เพราะว่าผมตั้งไว้1 นาทีนะครับ ถ้ามีตัวที่2 3 4 ก็ทำงานตัวละ1 นาที1 นาที1 นาทีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วนกลับมาใหม่นะครับ ส่วนค่าของโรงงานที่เขาเซตมาจากโรงงานก็คือ 190 นาทีนะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งเองได้เลยครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ในกรณีที่ปั๊มนะครับ ไม่สามารถ ทำแรงดันได้ถึงกับที่เราตั้งไว้นะครับ ผมว่าอีกตัวหนึ่ง จะทำงานเพื่อเสริมกำลังไหมนะครับ นี่ก็เปิดน้ำให้แรงขึ้นนะครับ จนปั๊มตัวเดียวทำแรงดันได้ไม่ไหวนะครับผม เป็นเวลา 6 วินาทีนะครับ ปั๊มตัวที่2ก็จะทำงานนะครับ เพื่อเสริมแรงดันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูปั๊มตัวที่2นะครับ เริ่มทำงานแล้ว ตอนนี้ปั๊มทำงาน2ตัวแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำแรงดันได้ให้ถึงที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็เมื่อทำแรงดันได้แล้วนะครับ เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับผม ปั๊มตัวที่เสริมนะครับ ก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัตินะครับผม ตอนนี้หยุดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานตัวเดียวแล้วนะครับ เพราะว่ามันสามารถทำแรงดันได้นะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับผมจากการใช้งานจากการ test นะครับในโหมดต่างๆ แล้วก็ในฟังก์ชันต่างๆนะครับที่สามารถทำได้นะครับ ปั๊มสามารถทำออกมา ได้ดีมากนะครับทำได้ตรงกับค่ากับฟังก์ชันที่ตั้งไว้ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีข้อผิดพลาดหรือมีความคลาดเคลื่อนอะไรนะครับผม แล้วก็ปั๊มสามารถทำงานได้ราบรื่นนะครับ นุ่มนวล start stop นี่ นุ่มนวลมากนะครับ แล้วก็มีเสียงเงียบ มาก ๆ เพราะว่าเป็นปั๊มหลายใบพัดนะครับ เมื่อเทียบกับใบพัดเฟืองที่เราใช้กันตามบ้านเรือนทั่วๆไปนะครับ หรือที่นิยมใช้กันเนี่ย ปั๊มตัวนี้เนี่ยจะเงียบกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมก็ฝากปั๊มระบบ Inverter ไว้ด้วยนะครับผมไม่ว่าเป็นแนวตั้งแนวนอนทางลีโอก็มีนะครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดเล็กนะครับ เป็นปั๊ม multi-stage แนวนอนชุดเล็กนะครับ น้ำแรงราบรื่นแน่นอนสามารถใช้งานได้ทั่ว ๆ ไปเลย หมู่บ้านจัดสรรบ้านเดี่ยว อาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับ บ้านที่มีห้องน้ำหลาย ๆ ห้อง 4-5 ห้อง เปิด rain shower ใช้งานพร้อมกัน ตัวนี้สามารถทำได้นะครับ น้ำแรงราบรื่นไม่สะดุดติดขัดแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ